สวัสดีครับ ผมการ์ด Sport Leader Trail Running จากสาขาสะพานใหม่นะครับผม ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาลแห่งการวิ่งเทรลนะครับ ตอนนี้มีงานวิ่งเทรลเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการวิ่งเทรลมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับก็คืออุปกรณ์สำหรับวิ่งเทรลนั่นเองนะครับ อุปกรณ์วิ่งเทรลเนี่ยแต่ละงานก็จะมีอุปกรณ์บังคับที่แตกต่างกันนะครับ ลูกค้าสามารถดูรายละเอียดของอุปกรณ์บังคับได้ในงานที่ลูกค้าลงได้เลยนะครับผม ทีนี้วิธีเลือกรองเท้าวิ่งเทรลเลือกยังไง ก็คือลูกค้าต้องศึกษาเส้นทางที่งานที่ลูกค้าจะไปก่อนนะครับ ว่าเส้นทางมันเป็นยังไง ถ้าเป็นดินเยอะนะครับ หรือว่ามีโคลนก็แนะนำที่เป็นดอกหนาๆหน่อยนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการยึดเกาะนะครับ ส่วนถ้าเป็นดินร่วนเยอะนะครับ หรือว่าเป็นทรายก็จะแนะนำเป็นดอกบางๆนะครับ แต่ว่าสำหรับสายแข่งขันนะครับ ก็เราก็จะมีตัวเบาด้วยนะครับ ผมลูกค้าลองมาเลือกได้ตามความต้องการเลยนะครับสำหรับผม คู่แข่งเท่านั้นครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นเสื้อผ้าสำหรับวิ่งเทรลนะครับ จริงๆเสื้อผ้าเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นมากนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่เสื้อผ้าวิ่งเทรลโดยเฉพาะเนี่ยก็ข้อดีมันก็คือมันจะมี แถบนะครับกันเป้น้ำเลื่อนนะครับ เพื่อจะได้เป้ไม่บาดแล้วก็จะมีเนื้อผ้าที่ทนทานนะครับผม ส่วนกางเกงนะครับของวิ่งเทรลตัวนี้ก็จะมีกระเป๋ารอบเอวนะครับสำหรับเราพกเจลหรือพกของกิน ก็จะพกพาได้ง่ายนะครับ มี 4-6 กระเป๋ารอบช่องตัวเลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเสื้อกันลมนะครับ เสื้อกันลมเนี่ยช่วงนี้อากาศเย็นนะครับสำหรับงานบางงานที่จะต้องไปขึ้นเขานะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับ เรื่องความอบอุ่น และมันก็จะสามารถพับได้เล็กนะครับ เพราะว่ามีน้ำหนักเบาแล้วก็เก็บได้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่จำเป็นที่ใช้ในการวิ่งเทรลนะครับ ดูเหมือนจะไม่เยอะ แต่ถ้าลองมาเลือกแล้วก็คงจะเยอะนะครับ เพราะว่าของเรามีให้เลือกมากมายเลยนะครับผม แต่ทีนี้สิ่งสำคัญนะครับ ลูกค้าอย่าลืมดูศึกษาข้อมูลงานที่ลูกค้าจะไปนะครับ ว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง หรือว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นลูกค้ามาเลือกซื้อของได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ เพื่อพร้อมในการวิ่งเทรล ผมจะไปวิ่งเทรลแล้วนะครับ ไว้เจอกันครับผม